กำลังออกปากถ้ำนะครับพี่น้องกำลังสิย่างออกจากปากถ้ำครับผมนี่ครับปากถ้ำด้วยครับกำลังสิย่างออกไปปากถ้ำนี่ครับลุยน้ำด้วยครับนี่ที่นี่ลุยน้ำย่างตามกระสอบครับน้ำไหล ย่างเห็นไหมครับปากถ้ำ มาเที่ยวถ้ำนะครับพี่เห็นไหมครับพี่น้อง เที่ยวถ้ำ ถ้ำนี่ยาวเป็นกิโลครับผม นี่ครับแต่ว่าไฟบ่มี นะครับมาหอดปากถ้ำยังได้ทายนะฮะบ่ได้เอาไฟมานำได้ได้ย่างอย่างเดียวครับพี่น้องเอาความสวยงามมาให้พี่น้องเบิ้งนะครับน้ำกันครับมาเที่ยวปาก เห็นไหมครับพี่น้อง บรรยากาศ สวยๆงามๆย่างลุยน้ำ งามบ่ครับ โอ้นี่ครับ สวยๆงามๆนี่คือถ้ำครับ ถ้ำ โขดหินนะครับเนี่ย นะกว้างใหญ่มากครับให้พี่น้องเบิ้ง กว้างใหญ่อีหลี น้ำก็ใส ติ่งลิงครับผม นี่ก็คือถ้ำเลยครับ สวยๆงามๆย่างเบิ่งถ้ำน้ำกัน ครับน้ำก็ใส เขาก็กำลังมากัน คนไปก็มีคนมาก็มีครับ เที่ยวถ้ำน้ำกัน ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาเบิ่งมารับชมกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ย่างเบิ่งน้ำ ใส โอ้พี่ครับครับปากทางแล้วครับ ปากทางแล้ว นะครับย่างตามกระสอบนะครับกระสอบ กระสอบน้ำน้ำใสคักเห็นปะพี่น้อง โอ้สวยงามมากๆไอ้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับสวยงามปะครับ สวยงามอีหลี เอาความสวยงามให้พี่น้องเบิ่งครั้งหนึ่งได้มาเห็นได้มาชม นี่นะครับ หนึ่งครั้งได้มาเห็นได้มาชมเอาสวยงามให้พี่น้องเบิ่ง น้ำกัน นี่ล่ะคือถ้ำ ขอบคุณครับผม
มันย่างเร็วได้นี่ค่ะสองคนผัวเมีย